โอเคอ่ะมาแล้วสวัสดีครับพี่กิติชัยครับ
อย่างนี้ครับโค้ชพอดีพอทำการบ้านไปแล้วครับ
ครับ
มันจะเห็นว่าเงินของเราอ่ะมันมีสองส่วนก็คือพวก LTF RMF กับประกันชีวิตอะค่อนข้างเยอะตอนนี้ประกันชีวิตเยอะที่สุดครับแต่ก่อนอ่ะเราทำงานบริษัทไม่เอาเงินไปฝากไว้กับพวกนี้เยอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการหักภาษีเห็นตัวเองมากๆก็คือไม่ได้เคยมองภาพระยะยาวๆว่าปลายทางมันจะต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับช่วงสั้นๆตรงนั้นอ่ะเราคิดว่าการทำอย่างเงี้ยมัน safe แล้วที่ผมมาเห็นรู้เลยว่าจริงๆอ่ะเราไม่ได้ให้เงินทำงานเลยส่วนใหญ่เราทำงานเอง แล้วมันเหนื่อยมากเพราะว่าเงินที่เราไปฝากพวกประกันอะไรเงี้ยมันมีผลงอกเงยน้อยมากมันมาถึงจุดที่ว่าช่วงโควิดมันก็มีปัญหาหลายๆเรื่องเนาะที่เราใช้เงินไปเยอะ
ครับผม
ทีนี้เรารู้สึกแล้วว่าสมมุติว่าเราออกจากงานหรือว่าไม่มีอะไรทำหรืออะไรเงี้ยเกิดขึ้นเนี่ยซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้แต่เมื่อมันไปตรงนั้นน่ะชีวิตตรงบั้นปลายของเรามันไม่ secure แล้วเพราะเงินเราไม่น่าจะพอใช้
พี่กิติชัยตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
อายุ54ครับ
54เดี๋ยวโอเคก็ถ้ามาตรฐานเกษียณก็อีก6ปีโอเค
ครับก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะมันควรจะต้องเอาเงินออกมาเพื่อที่จะมาลงทุนหรือทำให้มันงอกเงยมากกว่านี้แต่มันก็มีความกังวลว่ามันควรจะ balance ยังไงระหว่างที่จะออกไปตรงเนี้ยครับปลายทางมันจะเป็นยังไง
สรุปคำถามก็คือตอนนี้กำลังจะเกษียณแล้วพอไปทำการบ้านมารู้สึกว่าเหมือนเงินเราเนี่ยไปจมกับบางส่วนมากจนเกินไปก็เลยมีความคิดว่าจะยังไงดีจะถอนขายหรือว่าปิดประกันหรือว่าเอาเงินออกมาเพื่อลงทุนดีไหมเพื่อเอาไว้ใช้ในยามเกษียณเนาะโอเคงั้นคำถามแรกเนี่ยที่สำคัญคือ checklist ที่ผมให้ไปทำมา 7-8 อันเนี่ยพี่ประเมินตัวเองแล้วเนี่ยมีอะไรที่ไม่เต็มบ้างครับเพราะว่ามันเข้ากับเกมเกษียณเลย
เงินที่ใช้ในระยะยาวอะครับถ้าโฟกัสเรื่องของรายจ่ายที่จะต้องใช้อะครับถ้าเกิดอายุสมมติว่า80อย่างเงี้ยครับมันอาจจะไม่
เงินสำรองฉุกเฉินก็คือมีอยู่แล้วถูกต้องไหมพี่
ฉุกเฉินมีครับแต่จริงๆผมก็ไม่ได้มีเยอะแบบขนาดที่ว่าเป็น12เดือน24เดือนอะไรขนาดนั้นนะครับ
งั้นก็ควรจะต้องมีนะถ้าฟังดูตอนนี้มันแปลว่าพื้นฐานยังไม่เต็ม
ครับ
แล้วก็ประกอบกับด้วยระยะเวลาที่มันบีบกระชั้นเข้ามาอีกประมาณ6ปีที่จะต้องเกษียณด้วยหน้าที่นะครับหรือบทบาทที่สังคมเขากำหนดเนาะผมเลยมองว่าพี่ควรจะต้องไปเติมทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนของเงินสดสำรองฉุกเฉินหรือว่ารายได้รายจ่ายหลังจากเกษียณจะมีเข้ามาไหมตอบให้ได้ว่าวันเกษียณของเราเนี่ยถ้าสมมติมีปัญหาสุขภาพมันจะมีกรมธรรม์ตัวไหนมันมีตัวไหนบ้างสัก2ตัวที่คอยช่วย
ครับ ครับ ครับ
cover ได้บ้างพอในขณะเดียวกันระหว่างเส้นทางตรงนี้ก็น่าจะต้องดูแลสุขภาพนอกเหนือจากนี้เนี่ยผมก็มองภาพว่าพี่คงจะต้องตอบตัวเองให้ได้ด้วยว่าในวันเกษียณซึ่งผมไม่รู้ว่าพี่จะเกษียณตอนที่อายุ60หรือ65กันแน่เนาะแต่วันนั้นเนี่ยพี่จะมีรายจ่ายสักเท่าไหร่ ที่จะใช้ให้พอในชีวิตของเราต่อเดือนน่าจะต้องตอบตัวนี้ให้ได้คำถามคือมันเท่าไหร่อะพี่คิดเอาไว้
ครับ น่าจะประมาณ40,000 50,000
4-5 หมื่นโอเคก็ง่ายๆครับถ้าผมคิดไวๆเนาะล้านละหมื่นคิดง่ายๆเลยคิดแบบขำๆ พี่สามารถเอาเงินไปลงทุนที่ผลตอบแทนได้ 12% ต่อปีซึ่งมันก็มีผมเทเลยสุดท้ายเนี่ยแค่ 12% ต่อปีเนี่ยแล้วการลงทุนนั้นเนี่ยพี่จะได้ passive เดือนละหมื่นก็คือล้านละหมื่นนะครับแปลว่าอ่ะถ้าเกิดพี่บอกต้องการ 50,000 พี่ก็ต้องมีเงิน5ล้านที่วางเย็นๆค้ำๆเอาไว้นะและหน้าที่ของพี่ก็คือต้องไปหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทน 12% ต่อปีแล้วก็ทำให้มันคงที่ได้คงที่ให้ได้ไม่คงที่ก็ต้องมากกว่าให้ได้แล้วก็ manage เงินไปเพราะตะกี้พี่บอกว่าตัวเลขอาจจะอยู่ระหว่าง 40,000 50,000 อ่ะก็แสดงว่า 4-5 ล้านถ้าคิดเลขกลมๆก็แปลว่าปีนึงเนี่ยต้องได้เงินกลับเข้ามา 480,000 ถึง 600,000 บาทเนี่ยมันก็จะมีเลนส์ละ ซึ่งถ้าพี่บอกว่า5ล้าน is okay ละ แต่ถ้าเกิดว่า5ล้านไม่ได้5ล้านไม่สามารถทำ 12% ต่อปีได้ในปีนั้นอย่างน้อยก็ต้องมี 10% โผล่เข้ามาเนี่ยหรอไหม10-12% ต่อปีซึ่งมันก็มีการลงทุนอยู่ไม่กี่ประเภทที่ถามว่ามันเสี่ยงสูงไหมก็มันอยู่ที่ว่าพี่มีเงินสำรองที่ตั้งต้นมากน้อยขนาดไหนด้วยที่ผมบอกว่าเงินสำรองฉุกเฉินที่คนส่วนใหญ่เขาจะมองข้ามยิ่งอายุเยอะก้อนเงินสำรองฉุกเฉินยิ่งต้องเยอะใช้คำนี้แล้วกันนะคนเกษียณที่ผมรู้และมีข้อมูลเนี่ยบางทีมีเงินฝากในบัญชีธนาคารไม่ถึงหลักแสนแต่เขาอาจจะได้เงินบำนาญหรือว่านู่นนี่นั่นมากองทุนสำรองเลี้ยงชีพมาก็โชคดีแต่ว่าสุดท้ายมันก็ไม่พอ เอาตรงๆครับ ผมยังไม่เคยเห็นคนที่จะเกษียณแล้วมีเงินต่ำกว่า5ล้านแล้วอยู่รอดได้ ใช้คำนี้เลยนะ นั่นหมายความว่าตัวเลขที่ตะกี้พูดอ่ะมันก็เป็นตัวเลขแบบเบสิกซึ่งถ้าพี่สามารถทำตรงนั้นได้มันก็จบพอยคือมันอยู่ที่ว่า1ถ้าพี่สามารถมีเงินก้อนได้มันก็คือเงิน spare ละ2ถ้าพี่สามารถมี passive income ได้ด้วยเพื่อใช้ในยามเกษียณมันก็จะเป็นโชค2ชั้นที่คอย spare พี่ซ้ำอีกทีนึงและถ้าพี่มีส่วนของการประกันความเสี่ยงด้วยสุขภาพหรืออะไรใดๆโอเคแหละซึ่งช่วงนั้นเบี้ยอาจจะสูงขึ้นก็ต้องดูว่าเฮ้ยมันจะยังไงแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็จะ cover พี่ได้ช่วยลดความเสี่ยงจากการที่ wealth ของพี่จะน้อยลงไปได้หรือว่าพี่ต้องควักเงินก้อนไปจ่ายเกิดขึ้นได้คำถามคือเราเตรียมการพวกนี้ไว้มากขนาดไหนถามว่า6ปีเตรียมทันไหมถ้าพี่เป็นคนไม่มีหนี้ผมก็ค่อนข้างเชื่อว่าก็น่าจะเตรียมทันแต่ถ้าเกิดว่าพี่เป็นคนมีหนี้ก็ต้องชัดเจนอย่างหนึ่งว่าการเกษียณที่60อาจจะไม่ง่ายสักเท่าไหร่ยกเว้นพี่ไฟหนักมากก็เป็นไปได้ถ้ามันเกษียณ60ไม่ได้ก็แปลว่าเราก็ต้องเลื่อนอายุการเกษียณของเราออกไป65 70หรือใดๆไม่รู้นะแต่ผมค่อนข้างเชื่อนะครับถ้าเราไฟเต็มที่จริงๆกับคนที่ไม่มีหนี้สินไม่มีภาระใดๆนะผมพบเจอว่าเอาเต็มที่เนี่ย 2-3 ปีถ้าทำแบบจริงๆจังๆนะไม่เกินเนี้ยก็ถึงแล้วอิสรภาพทางการเงิน เพราะว่าตัวผมเองก็ใช้เวลาแค่2ปีนิดๆหรือคนที่ผมรู้จักที่เป็นลูกศิษย์หลายๆคนที่เรียนกับผมผ่านคลาส MFF ผ่านคลาสนู้นคลาสนี้คลาสนั้นผมก็รู้สึกว่าจุดตั้งต้นเวลาเขาจริงๆจังๆเนี่ยก็ไม่เกิน 2-3 ปีนะอย่างน้อยก็คือระดับ basic ก่อนก็ได้ basic ก็คือสมมติตัวเลขที่พี่พูด 4-5 หมื่นนั่นคือ basic พี่อ่ะมันก็คือจบนะครับแต่ key สำคัญคือเราต้องรอดก่อนวันนี้ผมเลยมองภาพว่าพี่กิติชัยน่าจะต้องไปออกแบบเพราะว่าเมื่อกี้พอผมถามพี่บอกว่าพี่ยังไม่ได้มีเงินสำรองถึงแบบระยะยาวขนาดนั้นเลยแสดงว่ามันก็ต้องเตรียมการพวกนี้ไว้เลยเพราะถ้าพี่เตรียมการเอาไว้วันที่พี่เกษียณพี่ก็จะรู้สึกว่ามันอาจจะกดดันบ้างแหละกังวลบ้างแหละแต่มันจะลดความกังวลลงเมื่อเทียบกับวันนี้ก็ให้ไอเดียประมาณนี้เนาะเพราะผมคิดว่าส่วนของการสร้าง foundation ของพื้นฐานการเงินอาจจะใช้เวลาแต่ว่าการเริ่มต้นทำดีกว่าไม่ได้เริ่มอะไรเลยขอบคุณสำหรับคำถามครับยอดเยี่ยมมาก